สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายเพียรครับ ล่าสุดครับ ยายเพียรแกบอกว่าแกซื้อเลข 63 แกก็ถูกครับ แกเคยฝันเกี่ยวกับตัวเลข 63 เพราะว่างวดนั้นเพิ่นเล่าฝันให้ผมฟัง แกบอกว่าแกไปนอนเฝ้าศพ นอนอยู่ในวัด แล้วก็อายุของคนตายนะคือ 62 ย่าง 63 ปี แกก็ซื้อเลข 6263 ครับ มันก็ออก 63 ล่าง มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับเรา เราฝันต่องวด แล้วก็ฝันลักษณะเหมือนเดิมเป๊ะเลย ฝันว่าตัวเองได้ไปบ้านหลังหนึ่ง เขาเนี่ยมาวานให้คนแก่ไปนอนเป็นเพื่อนศพ คือบางพื้นที่ครับซุมื้อนี้คือมันจะมีประเพณีที่ว่าให้ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ ไปนอนอยู่ในงานสินะครับ เพื่อเป็นหมู่พวกกัน เพื่อไม่ให้มันวังเวงสินะครับ มันเป็นประเพณีไปแล้ว ในความฝันแกบอกว่ามีคนอ่ะมาวานแกให้ไปร่วมนอนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเป็นจัดงานศพครับ ยายเพียรครับ เพิ่นก็รับปาก แล้วก็เตรียมของครับ เตรียมกระตาหมาก เตรียมพวกอุปกรณ์เคี่ยวหมากเพิ่นละครับ แล้วก็แต่งชุดขาวครับ ไปนอนอยู่ในงานศพ แกบอกว่า แกไปถึงน่ะ คนน่ะ ไม่มีสักคนเลยเด้ บ่มีสักคนเลย ตอนที่ไปขอร้องน่ะ เพิ่นบอกว่า มีคนแก่ๆ อยู่ประมาณห้าหกคน ห้าหกคนเพิ่นว่า บัดพอไปฮอดครับ มีแค่ยายเพียรแค่คนเดียวอยู่ในงาน ยายเพียรครับ ขนคิงลุกยาวเลยว่าซั่น ขนคิงลุกซู่เลย แต่ก็ไม่รู้ครับว่าเป็นศพใคร บ่ฮู้ว่าเป็นศพผู้หญิงศพผู้ชาย เห็นแต่ว่าเขาจุดไฟเนาะ ไฟหยัง ไฟแสงสีที่ว่าอ้อมโลงนะครับ แกก็ไปนั่งลง แล้วก็ไปจุดธูปเพื่อขอขมาสินะครับ ไปบอกกล่าวว่าเจ้าของเนี่ย มานอนอยู่ มานอนเป็นหมู่สินะ แกก็จุดธูปครับ แกก็พยายามหาไอ้รูปหยัง รูปหลุมศพเนาะ แต่ก็หาไม่เจอในวันในความฝัน หาไม่เจอ แกก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ แกก็จุดธูปเสร็จ แกก็ไปนั่งข้างๆ นะครับ ข้างๆ อยู่บริเวณนั่นแหละ ไปนั่งข้างๆ ครับ แกง่วงครับบัดนี้ แกง่วง แกก็เลยนอนครับ เพราะว่าช่วงที่ว่าคนน่ะไปเชิญแกมานอน คือมันเป็นเวลาประมาณสัก 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นสินะ บัดพอแกมาฮอดก็ประมาณสัก 1 ทุ่ม บัดพอมาฮอด 1 ทุ่มเนี่ย คือบ่เห็นไผเลยสักคน แต่คนที่ไปบอก แกบอกว่ามีประมาณห้าหกคนแล้ว แต่ว่าพอมาฮอดไม่มีใครสักคนครับ มันดึกเนาะบัดนี้ ประมาณทุ่มหนึ่งมันดึก แกก็ง่วงครับ บัดพอนั่งสะลึมสะลือง่วงมาเนี่ย ก็ได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงพระสวด เพราะว่าไปทุ่มครึ่งพระสวด แกก็สะลึมสะลือครับ ตื่นมา คนเต็มงานเลยครับบัดนี้ คนเต็มงานเลย แล้วก็มีพระสวดสี่รูปใช่นะ แกก็นั่งอยู่ในงานนะครับ แกบอกว่าแกกะพนมมือนบมือไหว้นะครับ แกพยายามนึกนะครับว่าเป็นโลงศพใคร ใครตาย แต่แกจำไม่ได้เลยว่าเป็นใครครับ แกฝันแค่นี้ครับยายเพียรฝันแค่นี้ คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แกบอกว่าแกไปนอนเฝ้าศพเนาะ แกรู้ครับว่าคนนั้นตายก็คือ 62 63 ปี แกก็ซื้อ 62 63 ไง แต่งวดนี้ครับ แกไม่รู้ว่าใครตาย ผู้หญิงผู้ชายไม่รู้เลย แต่สิ่งที่ยายเพียรรู้ครับ แกรู้ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านใคร แกรู้ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านใคร และแกก็ฮู้พร้อมครับว่าใครที่มาเชิญแกไปร่วมงาน ยายเพียรจำได้เลยครับจำได้สองอย่างครับ ยายเพียรจำได้ว่าคนที่มาขอร้องให้ยายเพียรไปนอนนั้นคือเป็นใคร แล้วก็บ้านหลังนั้นคือบ้านของใคร ยายเพียรรู้แค่นี้ครับ ยายเพียรก็เลยคิดว่า ถ้าไม่รู้คนตายก็คิดว่า หรือว่าคนที่มาบอกหรือเปล่า ออกอายุคนบอกหรือเปล่า หรือจะมาบ้านเลขที่หรือเปล่า บ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่ที่ยายเพียรครับเพิ่นไปนอนเฝ้าศพครับ คือ 307 ครับ นี่คือบ้านเลขที่คือ 307 แต่เวลาซื้อเลขครับ ถ้าเน้นเลข 3 ตัวครับยายเพียรเพิ่นว่า แต่ถ้ามาตรงๆนะ มันก็คือสิแปลกเลยล่ะ แต่ยายเพียรเพิ่นบอกว่า 307นี่คือบ้านเลขที่ แต่ถ้าจะซื้อไปซื้อมาซื้อขึ้นซื้อลงนี่คือยายเพียรแกบอกว่า หรืออาจจะเป็น 317 กับ 397 หรือเปล่า แต่บ้านเลขที่คือตัวเดียวคือ 307 ยายเพียรแกบอกว่ากะลองเบิ่งก็ได้ 317 กับ 397 นี่คือตัวที่ยายเพียรบอกว่าลองดูก็ได้ ส่วนคนครับ ส่วนคนที่มาบอกยายเพียรครับ มาบอกยายเพียรว่าให้ไปนอนนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นลูกนะครับ รุ่นลูกของยายนะครับ คนคนนั้นครับ อายุ 57 ปี 57 ปี เป็นผู้หญิงครับ ที่ว่ามาบอกให้ยายเพียรไปนอน ยายเพียรแกก็อายุหลายเนาะ ยายเพียรแกก็อายุ 70 กว่านะครับ ส่วนคนที่มาบอกคืออายุ 57 ปี แกบอกว่ารุ่นลูกนี่แหละ แกก็เลยประมาณนี้ครับ นี่คือความฝันของยายเพียรครับ ถ้าถามว่าตัวเดียวไหมก็ตัวเดียวก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าบ้านเลขที่คือ 307 307 แต่บ่ต้องไปกลับก็ได้ครับ ไม่ต้องไปกลับเป็น 301 ก็ได้นะครับ มันบางทีมันเป็นเลขหลายหางเกินไป เอาแค่ 307 ก็พอนะครับ ส่วนไผสิไปกลับก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมไปตัดเล่นครับ อย่าลืมไปตัดเล่นก็พอครับเนาะ 307 นี่คือวงกลมไว้เลยครับ คือบ้านเลขที่ ตัวรองครับก็คือ 317 กับ 397 นี่คือตัวรอง ส่วนอายุของคนที่มาบอกยายเพียรก็คือ 57 ปี ไม่แน่นะครับเนาะ 51มันออกแล้ว งวดนี้อาจจะออก 57 ก็ได้ เลขมันอาจจะออกไม่ไกลครับ อาจจะออกใกล้ๆก็ได้ เพราะว่าความฝันของเราครับ งวดนั้นแกฝันว่าตัวเองได้ไปนอนเฝ้าศพ คนตายอายุ 63 ปี มันก็ยังออกครับ แต่งวดนี้คือไปนอนเฝ้าศพ แต่ไม่เห็นศพสินะ ไม่รู้จักคนตาย แต่รู้จักคนที่ไปบอกก็คือ 57 ปี บ่แน่ครับ อาจจะออก 5775 ก็ได้ หรือเลขล่างอาจจะออก 57 เลข 3 ตัวอาจจะออก 307 ก็ได้ครับ เป็นไปได้หมดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นเพียงแค่ความฝันนะครับเนาะ ก็ลองฟังเบิ่งครับ เพราะว่าผมก็ฟังความฝันมา ก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้เป็นแนวทางครับ ถ้าถามว่าออกไหม คือผมตอบไม่ได้จริงๆครับว่าออกหรือไม่ออก แต่บางครั้งครับ ความฝันของแต่ละคนเนาะ บางครั้งอาจจะตรงงวด บางครั้งอาจจะไม่ตรงงวด นี่ก็คือเรื่องจริงครับ บางคนฝันแม่น แต่ไม่ตรงงวดก็มี ประมาณนะครับ 16 พฤศจิกายน 66 ก็ให้ทุกคนครับ โชคดีมั่นๆ ซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเลข 2 ตัวล่าง 3 ตัวตรง ซื้อลอตเตอรี่รางวัลใดครับ ก็อยากให้ถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไปได้ครับ โชคใหญ่ครับ แล่นชนตึ้มเลยครับ หมายถึงว่าโชค หมายถึงว่าเงินนะครับ หมายถึงลอตเตอรี่นะครับเนาะ เอาแบบจังๆเลยสินะครับ นี่เป็นความฝันล่าสุดของยายเพียร แกก็บอกว่าแกชอบนะ แกก็บอกให้ลูกหลานเพิ่นฟัง ลูกหลานเพิ่นก็มักอยู่นะครับ อาจจะซื้อเล่นๆหัวก็ได้ครับ ซื้อเล่นหัวก็ได้ บ่ต้องซื้อหลายก็ได้ ซื้อเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับเนาะ ให้ทุกคนครับโชคดีมั่นๆครับ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ